Hello Birdie นะคะ คนนี้ก็จะทำเสียงดังแต่ทุกคนก็จะบอกว่า Shh we have a plan ค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Shh we have a plan หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นนิทานภาพที่สื่อสารกับเด็กๆ ได้อย่างน่ารักค่ะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มสิ่งมีชีวิต 4 ตัวนะคะ ที่มันอยากจะจับนกตัวหนึ่งค่ะ เราไปดูนะคะว่าแผนที่เขาวางไว้มันจะสำเร็จจับนกได้หรือไม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัล Winner of the Year Association of Illustrators Award for Children Book ปี 2014 นะคะ และ Winner of the 2014 Junior Magazine Picture Book of the Year ค่ะ เป็นหนังสือภาพนะคะที่คนกลุ่มนี้กำลังจะไปจับนกค่ะ Hello Birdie นะคะ คนนี้ก็จะทำเสียงดังแต่ทุกคนก็จะบอกว่า Shh we have a plan ค่ะ พยายามไปจับนก Ready one, ready two, ready three, go. Look up there. Hello birdie. Shh, we have a plan. Climbing slowly, climbing slowly. Now stop. Shh. Ready one, ready two, ready three, go. Look down there. Hello birdie. Shh, we have a plan. Padding slowly, padding slowly. Now stop. Shh. Ready one, ready two, ready three, go. Hello birdie, would you like some bread? 1, 2, 3. Look. Ready one, ready two, ready. Run away. Look, a squirrel. Shh, we have a plan.
จบแล้วค่ะ เป็นหนังสือภาพที่เหมาะกับเด็กตั้งแต่ 1-2 ขวบเลยนะคะ เล่มนี้เนื้อหาง่ายภาพน่ารักมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ